ปฏิกิริยาของประชาชนต่อพลเอกประยุทธ์ยังคงเป็นเรื่องใหญ่ต่อไป ตอนนี้สถานการณ์โควิดกลับมาร้อนแรงหลายประเทศในยุโรปเริ่มมีการทยอยล็อกดาวน์อีกแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเนเธอร์แลนด์ที่เผชิญสายพันธุ์โอมิครอน จนตอนนี้ประกาศแล้วว่าไม่มีฉลองคริสต์มาสไม่มีฉลองปีใหม่เพราะว่าโอมิครอนระบาดรุนแรง อังกฤษเองกลับมาระบาดอีกครั้งหนึ่งและเป็นการระบาดที่โควิดพุ่งทะลุเพดาน new high ติดต่อกัน สาม วันรวด ตอนนี้คนแห่หนีจากลอนดอนกังวลกันว่าอังกฤษจะมีการล็อกดาวน์ช่วงคริสต์มาสช่วงปีใหม่เลยทยอยเผ่นจากลอนดอนไปก่อนดังนั้น ความกังวลเรื่องโควิดระบาดกำลังกลับมาโดยเฉพาะยิ่งสายพันธุ์โอมิครอนนะครับที่ตอนนี้ประเทศใหญ่ๆในยุโรปนั้นทยอยขยับจะล็อกดาวน์ขณะที่สถานการณ์ในประเทศไทยนั้นตรงกันข้ามนะครับรัฐบาลยังยืนยันว่าโควิดไม่มีอะไรน่ากลัวการให้สัมภาษณ์ของคุณอนุทินว่าโควิดเป็นเพียงไข้กระจอกหรือโรคกระจอกนั้นเคยเกิดขึ้นในปีที่แล้วในปีนี้นะครับช่วงต้นปีถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวางมีการแสดงความเห็นคล้ายๆกันอีกแล้วซึ่งก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวางอีกเช่นเคยนะครับความกังวลของคนจากการระบาดของโควิดกลายเป็นคะแนนลบต่อรัฐบาลแต่ดูเหมือนว่ารัฐบาลจะยังไม่เข้าใจความกังวลของคนนะครับในรอบไม่กี่วันที่ผ่านมานั้นมีภาพอยู่สองภาพซึ่งแสดงให้เห็นถึงความกังวลของประชาชนต่อสถานการณ์โควิดภาพแรกคือภาพของการจัดงานช้างแฟร์จังหวัดสุรินทร์ซึ่งมีนักท่องเที่ยวนะครับหรือว่าผู้ชมคอนเสิร์ตจำนวนหลายหมื่นแออัดยัดเยียดกันดูการแสดงของคุณปูพงศิษฐ์คัมภีร์ได้รับการวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวางว่าเป็นการจัดงานโดยจังหวัดที่ไม่คำนึงถึง Social Distancing แต่อย่างใดคอนเสิร์ตห้ามมีคนเกิน สองพัน แต่ภาพที่เห็นนั้นน่าจะเกินหรือแม้กระทั่งภาพที่มีท่านผู้ชมส่งมาให้ผมในเพจผมนะครับเป็นภาพของร้านเหล้านะครับ ที่ถนนแห่งหนึ่งที่เชียงใหม่คนแออัดไม่มีการสวมใส่หน้ากากทั้งสองภาพถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวางว่าอาจจะนำมาสู่การระบาดของโควิดระลอกใหม่ดังนั้นคนไทยกังวลเรื่องการระบาดของโควิดส่วนรัฐบาลท่าทีไม่ค่อยเข้าใจความกังวลของประชาชนนะครับบริเวณใกล้ๆทำเนียบการชุมนุมของม็อบนาบอนยังคงเดินหน้าต่อไปและก็มีการประกาศวันนี้แล้วว่าจะยกระดับมาตรการที่เข้มข้นมากขึ้นดังนั้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องโควิดหรือเรื่องม็อบนั้นมันคือแรงกระเพื่อมทางการเมืองที่คงจะมีผลให้พลเอกประยุทธ์นั้นถูกวิพากษ์วิจารณ์ถูกตั้งคำถามในแง่ใดแง่หนึ่งไม่มากก็น้อยสถานการณ์ตอนการเมืองตอนนี้ถือว่าเป็นสถานการณ์ที่ค่อนข้างเข้มข้นนะครับเพราะว่ามีการประเมินกันว่า รัฐบาลพลเอกประยุทธ์ที่หลายคนมองว่าน่าจะอยู่ยาวนั้นสถานการณ์เริ่มไม่ค่อยจะเป็นอย่างนั้นอีกต่อไปนะครับโพลที่ถูกมองว่าเป็นโพลอวยนะครับสำนักหนึ่งออกมาบอกว่า พลเอกประยุทธ์คะแนนยังแรงอยู่นะครับได้คะแนนนิยมเป็นอันดับหนึ่งในกวนรัฐบาลด้วยกันนะครับแต่ปรากฏว่าพอไปดูสิ่งที่โพลดังกล่าวนั่นก็คือซุปเปอร์โพลสำรวจไว้นั้นคะแนนนิยมที่ประชาชนมีต่อพลเอกประยุทธ์นั้นกลับต่ำกว่าคะแนนนิยมที่คนมีต่อทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์ดังนั้นสถานการณ์แบบนี้เป็นสถานการณ์ที่พลเอกประยุทธ์ความนิยมก็ยังคงอยู่ในภาวะถดถอยต่อไปนะครับไม่ว่าจะเป็นในแง่ไหนก็ตามทิมพิธามีคนชื่นชอบประทับใจ สามสิบสองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนพลเอกประยุทธ์มีคนชื่นชอบเพียงแค่ สามสิบเอ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับความขัดแย้งในสภาเรื่องสภาล่มกำลังเป็นปมใหม่ที่ทำให้คนมองกันว่ารัฐบาลพลเอกประยุทธ์อาจจะต้อง ยุบสภาก่อนการอันควรมากขึ้นนะครับดังนั้นสถานการณ์ณเวลานี้การเมืองเรื่องความรู้สึกของประชาชนความย่อหย่อนของรัฐบาลเรื่องการต่อสู้กับโอมิครอนคำพูดของรองนายกว่าโควิดเป็นไข้หวัดกระจอกหลายคนไม่สบายใจในเวลาที่คนกังวลม็อบยังคงกลับมาม็อบนาบอนอาจจะคนยังไม่เยอะแต่ว่าอาจจะลุกลามเป็นแบบจะนะได้หรือไม่ขณะที่ในสภาเองนั้นปรากฏการสภาล่มซึ่งเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาล่มไปถึงสองครั้งนั้นกำลังเป็นสิ่งที่นักการเมืองในสภามองว่าพลเอกประยุทธ์อาจจะต้องถึงแก่การที่จะต้องเร่งยุบสภาก่อนเวลาอันควรนะครับซึ่งถ้าเป็นอย่างนี้มุมมองของพลเอกประยุทธ์ที่ผมเคยเล่าให้ท่านผู้ชมฟังว่าอยากจะอยู่ยาวไปจนถึงปีหน้านะครับอยากจะอยู่ยาวจนถึงจัดการประชุมเอเปกเสร็จและอยากจะได้หน้าว่าตัวเองต่อให้ประเทศไทยคนไทยจะดูหมิ่นดูแคลนว่าเป็นคนภาษาอังกฤษไม่ดีออกงานไม่ได้นะครับแต่การพิสูจน์ตัวเองว่าตัวเองสามารถจัดประชุมใหญ่ระดับโลกได้ต่อให้ภาษาอังกฤษไม่ดีนั้นคือสิ่งที่ลึกๆคือเป้าหมายของพลเอกประยุทธ์นั้นอาจจะไปไม่ถึงฝั่งฝันหรือเปล่าเพราะว่าการที่เกิดเหตุการณ์สภาล่มอย่างต่อเนื่องนั้นมันแปลว่ารัฐบาลคุมองค์ประชุมไม่ได้มันแปลว่ารัฐบาลคุมสสของรัฐบาลไม่ได้มันแปลว่าพลเอกประยุทธ์ที่คุมสสของตัวเองไม่ได้ไม่สามารถใช้กลไกของพลังประชารัฐในการกระชับอำนาจเหนือสสได้อย่าลืมว่าในช่วงที่ผ่านมานั้นพลเอกประยุทธ์และพลเอกประวิตรได้ประกาศไว้แล้วว่าจะไม่ยอมให้เกิดเหตุการณ์สภาล่มอีกต่อไปและพลเอกประยุทธ์นั้นเข้ามาจุนเรื่องของสภาถึงขั้นที่เมื่อคุณ วิรัชรัตนเศรษฐ์ต้องพ้นจากตำแหน่งประธานวิปไปนั้นผลักดันให้มีคุณนิโรธพลังประชารัฐมาเป็นวิปแทนนะครับแล้วก็พยายามจะให้วิปของรัฐบาลนั้นไปประชุมกันที่ทำเนียบรัฐบาลแต่ว่าถึงทำอย่างนั้นการควบคุมสสโดยพลเอกประยุทธ์ไม่ประสบความสำเร็จแปลว่าหลังจากนี้พลเอกประยุทธ์อาจจะไม่กล้าเสนอกฎหมายสำคัญสำคัญเข้าสู่สภาเลยเพราะเมื่อคุมสสไม่ได้ก็แปลว่าไม่มีอะไรเป็นหลักประกันว่าพลเอกประยุทธ์จะไม่ถูกสสฝ่ายรัฐบาลนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งสิ่งที่พลเอกประยุทธ์หวั่นเกรงที่สุดคือคุณธรรมนัสที่ยังคงลงพื้นที่อย่างต่อเนื่องพลเอกประยุทธ์เตะเขาออกจากรัฐบาลแต่เขายังทำหน้าที่เลขาพรรคที่ดีอย่างต่อเนื่องหรือแม้กระทั่งกรณีชาวบ้านจะนะเข้ามาทวงสัญญา ที่คุณธรรมนัสเซ็น เอ็ม โอ ยู ไว้พลเอกประยุทธ์บอกว่าผมไม่รู้ผมไม่ได้เซ็นพลเอกประยุทธ์เสียหายมากกว่าธรรมนัสเสียหายดังนั้นสถานการณ์แบบนี้พลเอกประยุทธ์ไม่กล้าเสนอกฎหมายสำคัญแต่การบริหารประเทศนั้นมันจำเป็นจะต้องเสนอกฎหมายดังนั้นเราจะกลายเป็นประเทศซึ่งรัฐบาลบริหารงานราชการต่างๆโดยไม่ทำตามกรอบของกฎหมายหาทางหลีกเลี่ยงกฎหมายนะครับหาทางไม่ปฏิบัติตามกฎหมายและหาทางไม่เสนอกฎหมายซึ่งสำคัญต่อการบริหารประเทศเพียงเพราะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชากังวลว่าตัวเองจะถูกล้มกลางสภาจะคว่ำกลางสภาเนื่องจากความไม่สามารถควบคุมเสียงสสในสภาได้วันนี้เพื่อไทยนะครับยุทธพงศ์จรัสเสถียรพูดถึงเรื่องนี้ไว้ว่าหนึ่งในเหตุผลสำคัญที่ทำให้มันเกิดเหตุการณ์สภาล่มอย่างต่อเนื่องนะครับนอกจากเรื่องการเมืองแล้วยังมาจากตัวพลเอกประยุทธ์เองที่เป็นนายกซึ่งไม่ได้มาจากการเลือกตั้งเลือกตั้งจึงไม่เคยสนใจงานในสภาและมีการแฉต่อไปว่าพลเอกประยุทธ์เป็นนายกมาเจ็ดปีไม่เคยตอบกระทู้ถามด้วยวาจาสักครั้งเลยในเรื่องของความเดือดร้อนของประชาชนราคาพืชผลเกษตรตกต่ำภัยแล้งอุทกภัยนี่คือความจริงของประเทศไทยที่นายกไม่เคยสนใจตอบคำถามของประชาชนผ่านสภาผู้แทนราษฎรฟังยุทธพงศ์จรัสเสถียรเพื่อไทยครับ
สมัยประชุมนี้นะครับหนึ่งพฤศจิกหนึ่งพฤศจิกาหกสี่ถึง ยี่สิบแปดกุมภาหกห้าเนี่ย เริ่มมาก็สี่ครั้งแล้วครับสามพฤศจิกาสิบเจ็ดพฤศจิกาหกสี่ สิบห้าธันวาสิบเจ็ดธันวาสภาล่มมาสี่ครั้งนะครับ เหตุผลเนี่ย นะครับสำคัญที่สุดเนี่ยเพราะว่านายกรัฐมนตรีเนี่ยไม่ได้มาจากการเลือกตั้ง ไม่ได้เป็นสสนะครับเขามาจากลิสต์ นายกของพรรคพลังประชารัฐนายกเนี่ยไม่เคยให้ความร่วมมือกับสภาคุณไม่เคยมาตอบกระทู้วาจาหรือกระทู้สดเนี่ยนะครับที่เป็น ความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนที่สสทั้งฝ่ายรัฐบาลฝ่ายค้านเนี่ยถามนายกรัฐมนตรีเนี่ย นายกรัฐมนตรีไม่เคยมาตอบเลยนะครับ แล้วก็ไปมอบให้รัฐมนตรีอื่นที่มาตอบนะครับก็มาบ้างไม่มาบ้างส่วนใหญ่จะไม่มานะครับเนี่ยมันก็เป็นสาเหตุนะครับว่า คือทำไมสภาถึงล่มบ่อยไม่ใช่ว่าพรรคฝ่ายค้านเนี่ยไม่ให้ความร่วมมือนะครับอย่างเมื่อวันที่สิบห้าธันวาเนี่ยนะครับมีกฎหมายสำคัญเนี่ยที่เสนอแก้นะครับปลดล็อกพวกกฎหมายที่เป็นมรดกของคสชเนี่ยนะครับที่เกี่ยวกับเรื่องสิทธิเสรีภาพ ก็ ในการยกเลิกนะครับคำสั่งคสชเนี่ยก็ปรากฏว่าอภิปรายกันครับ ทั้งสภาเนี่ยไม่มีใครคัดค้านเลย นะครับทุกคนเห็นด้วยหมด นะครับเพราะว่าเรามีการใช้รัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ แล้วคำสั่งคสชเนี่ยนะครับที่มันขัดต่อหลักสิทธิมนุษยชนขัดต่อประชาธิปไตยควรจะยกเลิก ไม่มีคัดค้านเลยพอวันที่สิบห้าธันวาอยู่ๆครับฝั่งรัฐบาลคว่ำเลยนะครับไม่มีเหตุผลเลย
นั่นคือเรื่องของพลเอกประยุทธ์นะครับที่แน่นอนว่าหลายคนมองว่าอาจจะอยากอยู่ยาวแต่ว่าบริบทต่างๆหรือว่าเงื่อนไขต่างๆที่จะทำให้มีอำนาจอยู่ต่อไปนั้นค่อนข้างอยู่เหนือความควบคุมมากขึ้นเรื่อยๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งความรู้สึกของประชาชนซึ่งหันหลังให้กับพลเอกประยุทธ์มาเป็นเวลานาน